ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึง @media และการออกแบบที่ตอบสนอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีสร้าง Layout ที่ยืดหยุ่นผ่านไวยากรณ์พื้นฐานและตัวอย่างการใช้งานของ @media การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น @media เป็นกฎสำหรับการใช้ CSS Media Query เพื่อกำหนดสไตล์ตามเงื่อนไขที่ระบุ ช่วยให้สามารถกำหนด CSS ที่แตกต่างกันได้ตามขนาดหน้าจอของอุปกรณ์ การวางแนว ความละเอียด หรือคุณลักษณะอื่น ๆ ส่วนใหญ่ใช้สำหรับการออกแบบที่ตอบสนอง ช่วยปรับลักษณะการแสดงผลบนอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เดสก์ท็อป แท็บเล็ต และมือถือ ไวยากรณ์พื้นฐานของ @media มีดังนี้ ใน Media Type ให้ระบุประเภทสื่อ เช่น Screen Print ใน Condition ให้ระบุเงื่อนไข เช่น ขนาดหน้าจอหรือความละเอียด ตัวอย่างของประเภทสื่อมีดังนี้ Screen สไตล์สำหรับการแสดงผลบนหน้าจอเช่นคอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟน Print สไตล์นี้ใช้กับการพิมพ์ All สไตล์นี้ใช้กับสื่อทุกประเภท เงื่อนไขที่ใช้บ่อยมีดังนี้ Min Width Max Width กำหนดสไตล์ตามความกว้างขั้นต่ำ สูงสุดของหน้าจอ Min Height Max Height กำหนดสไตล์ตามความสูงขั้นต่ำ สูงสุดของหน้าจอ Orientation ระบุการวางแนวหน้าจอ Portrait สำหรับแนวตั้ง Landscape สำหรับแนวนอน Resolution กำหนดสไตล์ตามความละเอียดของหน้าจอ เช่น DPI ตัวอย่างเช่นเพื่อกำหนดสไตล์ที่ใช้เมื่อความกว้างของหน้าจอน้อยกว่า 600 พิกเซล คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ บนอุปกรณ์ที่มีความกว้างหน้าจอจานออ่าง 600 px หรือน้อยกว่าสีพื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ่อน และขนาดตัวอักษรย่อหน้าเป็น 14 px เพื่อกำหนดสไตล์เมื่ออุปกรณ์อยู่ในแนวนอน คุณสามารถเขียนได้ดังนี้ เมื่อหน้าจออยู่ในโหมดแนวนอนสีพื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อน คุณสามารถรวมเงื่อนไขหลายอย่างด้วย and เพื่อใช้สไตล์กับเงื่อนไขที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น หากความกว้างหน้าจออยู่ระหว่าง 768 px ถึง 1024 px สีพื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อน ในการออกแบบที่ตอบสนองได้มักจะใช้รูปแบบที่แตกต่างกันตามความกว้างของหน้าจอ ขนาดตัวอักษรเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ มือถือ 600 px หรือน้อยกว่า แท็บเล็ต 601 px ถึง 1024 px และเดสก์ท็อป 1025 px หรือมากกว่า @media เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเปลี่ยนสไตล์ CSS ตามอุปกรณ์และขนาดหน้าจอและจำเป็นสำหรับการออกแบบที่ตอบสนองได้ โดยการใช้เงื่อนไขอย่างชำนาญเช่น min width และ max width คุณสามารถสร้างเว็บไซต์ที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดพิจารณาสมัครสมาชิกช่องและกดถูกใจ ขอบคุณที่รับชม